วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการยิงแผ่นพื้นบ้านน๊อคดาวน์หรือว่าบ้านโครงสร้างเหล็กแบบนี้นะครับแผ่นแบบนี้เขาเรียกว่าแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับความหนาที่นิยมใช้กันก็ สิบหก หรือว่า ยี่สิบ มิลขึ้นไปนะครับถ้าใช้สกรูแบบนี้ถามว่ายิงได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันต้องใช้สว่านเจาะนำลงไปก่อนทั้งตัวแผ่นซีเมนต์บอร์ดแล้วก็เจาะนำเหล็กลงไปนะครับผมมันก็จะทำให้เสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับเราก็จะใช้เป็นสกรูปลายสว่านแบบนี้นะครับมันก็จะสะดวกดีไม่ต้องเจาะนำปลายสว่านสามารถที่จะเจาะผ่านได้ทั้งซีเมนต์บอร์ดแล้วก็ตัวเหล็กเลยนะครับสกรูปลายสว่านก็จะมีหลายแบบนะครับสำหรับสกรูปลายสว่านที่จะเอาไว้ยิงพวกซีเมนต์บอร์ดแบบนี้มันก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะของมันนะครับวิธีสังเกตเวลาที่เราซื้ออีกจุดหนึ่งที่เราต้องดูนะครับก็คือตรงหัวสกรูมันจะต้องเป็นหยักๆแบบนี้นะครับตัวหยักๆตรงนี้มันจะช่วยคว้านหัวสกรูให้จมลึกลงไปในแผ่นซีเมนต์บอร์ดไม่ให้โผล่ขึ้นมาสะดุดนะครับข้อดีก็คือมันทำให้เก็บงานได้ง่ายนะครับใช้กระดาษทรายลูบนิดเดียวนะครับมันก็จะเรียบเสมอกันแล้วพื้นเรียบสามารถที่จะปูพื้นลามิเนตหรือพื้นกระเบื้องได้เลยนะครับมันก็จะเรียบสนิทดีอีกส่วนหนึ่งที่ให้เพื่อนๆสังเกตก็คือตรงปลายสว่านนะครับมันก็จะต้องเป็นแบบที่มีปีกด้วยคือตัวปีกเนี่ยมันจะทำหน้าที่คว้านแผ่นซีเมนต์บอร์ดให้สกรูลงไปได้คล่องขึ้นไม่โดนเกลียวเสียหายนะครับแล้วก็เวลาที่เรายิงเนี่ยมันก็จะไม่ดูดตัวแผ่นลอยขึ้นมานะครับมันก็จะทำให้เรายิงได้ง่ายขึ้นเวลายิงนะครับให้เพื่อนๆยิงห่างจากตัวขอบแผ่นเนี่ยอย่างน้อยๆประมาณหนึ่งนิ้วนะครับการวางโครงสร้างเหล็กก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับโดยเฉพาะตรงรอยต่อแบบนี้นะครับเราจะต้องวางโครงให้อยู่ตรงกลางร่องพอดีเลยนะครับเพื่อที่จะแบ่งยิงสองฝั่งให้ได้นะครับหรือไม่ก็ให้เพื่อนๆเบิ้ลเหล็กเป็นสองแถวเลยนะครับก็จะยิงได้ง่ายขึ้นไม่หมิ่นจนเกินไปนะครับความยาวของสกรูนะครับก็ควรจะให้ยาวกว่าแผ่นมาสักประมาณห้ามิลนะครับระยะห่างระหว่างสกรูที่เรายิงแต่ละตัวก็จะห่างประมาณสักสามสิบเซนนะครับเวลายิงให้ใช้สว่านค่อยๆยิงนะครับผมใช้มือออกแรงกดสว่านลงไปในแนวดิ่งนะครับแล้วก็กดสวิตช์ให้สว่านมันหมุนนะครับโดยที่เราจะไม่กดยาวทีเดียวนะครับก็จะกดเป็นช่วงๆไปนะครับถ้าเป็นสว่านที่มีรอบช้าเราก็ใช้รอบช้านะครับสกรูพวกนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับแต่ถ้าใครหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับกล่องนึงมันก็จะมีอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบตัวนะครับอย่างที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นสกรูเบอร์เจ็ดนะครับคูณสามสิบสองมิลนะครับก็คือความยาวอยู่ที่สามสิบสองมิลนะครับผมก็จะใช้ได้กับซีเมนต์บอร์ดสิบห้ามิลสิบหกมิลแล้วก็ยี่สิบมิลก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมถ้าหนากว่านี้ก็ต้องใช้สกรูที่ยาวกว่านี้นะครับเวลาซื้อก็ดูดีๆนะครับบางทีคนขายเขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับผมเราก็ต้องบอกเขาว่าเป็นสกรูสำหรับยิงพวกไม้ฝาหรือว่าซีเมนต์บอร์ดที่แบบมีปีกนะครับผมแล้วก็ตรงตรงหัวสกรูเนี่ยต้องเป็นหยักๆสำหรับคว้านรู taper ด้วยนะครับผมหัวสกรูมันก็จะได้จมลงไปนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ผมก็บอกเทคนิคอย่างละเอียดเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่างโจ๊กลำปางดูเทคนิคการสร้างบ้านด้วยตัวเองไปพร้อมๆกันนะครับดูจบทำเป็นแน่นอนนะครับผมดีไม่ดีอาจจะมีรางวัลให้คนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม